เฮ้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 กลับมากันอีกแล้วครับกับเกม Ragnarok นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กันใน part ที่2ใครเดินใครเดินเดินด้วยด้วยไปด้วย ครับเราก็มาอยู่กันใน part ที่2นะครับ โอเคเกม Ragnarok ตอนนี้เรามีภารกิจอยู่นะครับ ภารกิจนี้นะครับให้เราไปเลย warp ไปเลย warp ไป กิจนี้นี่น่าจะให้เรา ทำอะไรอ่ะ มันอยู่ในจุดนี้แหละนะครับ น่าจะใช่นะตีตัวนี้หรือเปล่า ใช่จริงๆนะครับ ตีเห็ดนะครับ ตีเห็ดเหมือนเดิมเลย วันนี้ก็เลยมาทำการ เล่นเกม Ragnarok แล้วก็ทดสอบหูฟังนะครับเป็นหูฟังที่ผม สั่งซื้อมาจาก Lazada อีกแล้วนะครับเป็นหูฟัง ของอะไรนะอาซากินะครับ เลยเอามาลองดูว่าผมจะเล่นได้ไหมนะครับของอาซากินะ มีไอเทมเกินมาคือตัวนี้ผมไม่สามารถใช้ได้ผมก็ตัดไปอันนี้คืออะไร ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ดิธนู ผมใช้ไม่ได้ ทิ้งไป อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถกลับไป ยังจุดหมายเราได้นะครับ พื้นตรงนี้เราเลือกไปไป Channel 0นะครับ เรียกผมก็นึกว่ามันค้างเนาะที่ไหนได้อ๋อให้เรากดหน้าจอว่าให้เราเลือกว่าเราจะไปอุ๊ย กลับไปเลย <coughs> เราเลือกได้ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นเซฟไทยมันไปไหนแล้วอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันหายไปไหนแล้วนะ เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นครั้งแรกๆอะมันเป็นเซฟไทย เอากดผิด เกมนั้น Ragnarok เนี่ยผมว่าผมก็ชอบเล่นนะ เป็นเกมแบบว่า เอ้ย มุ้งมิ้งดีอ่ะ แถม ก็เลยมาทดสอบหูฟังด้วยนะครับ ก็เป็นการแบบว่าทดสอบหูฟังว่ามันจะดูดเสียงเกมนะครับ ได้ขนาดไหน ตอนนี้นี่มีคนเล่นอยู่ก็เยอะอยู่นะครับ ก็เลยอาจทำให้แหลกบ้างนะ แต่ก็ อดทนเอาหน่อยนะครับ อาจจะแหลกบ้างนะครับ เพราะว่าคนเยอะนะ เนี่ย คนช่วงนี้เยอะมากเลย นะครับ นี่เนี่ยคนมาออตรงนี้เยอะนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้แหลกนิดนึงเนาะ ก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ก็เลยมาถือว่ามาทดสอบหูฟังนะครับ เป็นหูฟังของอาซากินะ ผมมาสั่งตามจริงมัน200กว่าบาทนะครับ ผมเลย ซื้อตอนช่วงลดราคาพอดีเลยนะครับ 199 หูฟังอาซากิเนี่ย น่าจะมีขายทั่วไปใน เซเว่นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมก็ดันไปหาซื้อมานะครับ ภารกิจของเรามีนะครับ จัดการตัวนี้นะครับ 3 ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปแวบไปกัน วาร์ปไปเลย วาร์ปไป เราต้องตีเห็ดเจ้าที่เป็นสีแดงๆนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนกับที่เราตีเห็ดทั่วไปแหละ แต่ สีแดงนี่มัน จะเป็นอีก ประเภทหนึ่งนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ สำหรับ การเล่นของ Ragnarok นะครับ ผมก็เพิ่งจะมาเล่นนี่แหละ เล่นตอนที่มันมี ลงมือถือนะครับ ผมเพิ่งจะมาเล่นตอนที่มันลงมือถือนี่แหละนะ Ragnarok ครั้งแรก ส่วนในPC ผมไม่เคยเล่นนะ ครับส่วน PC ผมไม่เคยเล่นนะครับผมก็เลยต้องมาเล่น บนมือถือแทนนะครับ เก็บอะไรมา น่าใช้ได้แล้วเนาะ อ๋อยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น เวลสูงนะครับใช้ไม่ได้นั่นเองเนี่ย โอเคไป เล็กตัวหนึ่งนะครับ <coughs> เราจะไม่แย่งเขานะ เดี๋ยวเราหาเอาว่าเห็ดเรามันจะ drop ตรงไหน เห็ดจ้ามาแล้ว แต่คนอาจจะเคยเล่นกันบน PC มาแล้วนะครับเกม Ragnarok เนาะแต่ที่เพิ่งจะ ใช้ลงมือถือได้เมื่อ ไม่นานมานะครับ สำหรับผมนะ skill 2ก็พัฒนาไปเยอะเลยนะครับ นะก็ไม่ค่อยได้เล่นมานานนะครับแต่ว่าก็พัฒนาเยอะนะครับตอนนี้เราก็ ทำภารกิจเสร็จแล้วนะให้เราวาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับไปที่ ที่เดิมของเรา คุยคนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ผมหาเซฟไทยไม่เจอมันก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ นานแล้วอ่ะเวอร์ชั่นเก่าที่มันเคยมีอยู่ใน Play Store นะครับ แล้วก็มาทำภารกิจในหมู่บ้านก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปตีมอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะจบ part ที่2นะครับ สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ สามารถติดตามผลงานเก่าๆได้นะครับ โอเคไป ผมไม่รู้กันนะว่าอันนี้ให้เราทำอะไรนะครับ มาหาคนนี้ <coughs> เราดูก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับ แล้วก็วับไปเลย เหมือนกับว่าให้เราไปคุยนะครับ เนี่ยเหมือนกับว่าลุงนี้ให้เราไปคุยเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็วับไปวับมาอยู่อย่างนี้นะครับ ดีเนาะวับไปวับมา โอเค อันนี้นี่น่าจะไม่ผิด ถ้าจะให้เราช่วยเหลือนะครับ เนี่ย ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราวับนิดนึง โอเค ใช่ไหม เราต้องลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ แล้วการลองตีไปเรื่อยๆนะครับ ใช่นะครับ 10 ตัว มา ตีเลย 10 ตัวนะครับ ขอบใจจ้า ขอบใจจ้าที่ช่วยตีนะครับ หาต้นแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับ เราตีมอนกันก่อนเนาะ แล้วก็ มาจบ part นะครับ เนี่ยที่เหตุผลที่ผมไม่อยากเอา monster ออกมาก็เพราะอย่างเงี้ย ครับมันจะเก็บของให้เราเองนะครับเก็บให้เราเองโดยที่ เนี่ย มีทั้งธนูนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันให้เพื่อนยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไอเทมนะครับให้เพื่อนยังไง ใครรู้ก็ช่วยบอกผมนิดนึงนะครับสำหรับเกม Ragnarok นะครับ งั้นว่าผม ยังไม่ได้ ถ่ายตอนช่วงที่ผมสมัครใช่ไหม สมัครเล่น Ragnarok เนี่ยผมยังไม่ถ่ายให้ดูใช่ไหมว่าการเลือกเซิร์ฟเวอร์ตรงไหนนะครับผมยังไม่ได้ถ่าย เข้ามามันจะมีอยู่2เซฟนะครับเป็นเซฟ ของทางด้าน USA นะครับ อันนึง นี่คืออะไร นั่นของ US นะครับอันหนึ่งแล้วก็ เป็นของอะไรไม่รู้อันหนึ่งนะครับผมได้ทำการ เลือกอันที่2มาครับชื่อยาวๆแหละนะครับผมก็ไม่รู้กัน ว่าคืออะไร โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับ เกม Ragnarok นะครับก็เป็น part ที่2แล้วนะครับก็ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับหรือมีเทคนิคดีๆก็อย่าลืมมาช่วยบอกผมกันบ้างนะครับก็สำหรับ ใครที่ชอบเกม Ragnarok ก็อย่าลืมไปหาโหลดกันได้ครับที่ Play Store นะครับเกมฟรีนะครับสามารถเจอผมได้นะครับ ก็ ขอตัวจบกันเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หลับฝันดีนะครับบ๊ายบาย
Yeah.